สิ
ผมพารั่วนี่พี่อย่าว่าผมนะ วิแดง60แต่ไม่ตาย มึงแดง หลังตู้หลังตู้พี่หลังตู้ วิไข่แม่งทักมาวะ วิไข่แม่งทักมามึงว่างทักหากูหรือไง
First blood.
อุ้ย
ขอบคุณนะ
พี่ผมขอตัวนี้ผมขอพี่ผมขอได้ไหม ผมขอได้ไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ
โอ้ยเพื่อนแม่ง ทักมา
Look at me go. I'm not the old me no more.
เดี๋ยว
ขอของหน่อย
แม่งทักกวนมาอยู่ได้ลำคอย เขาไม่มีใครไปข้างหน้ากับผมเลยนะ แหมยังก็แค่
First blood.
เอามันพี่อ้าว
ช่วยด้วย
Double kill.
ว้าย พี่มันอยู่ข้างหลังนี่พี่
พบศัตรูแล้ว Triple kill.
พี่เอามาพี่ มันผิดพลาดทางเทคนิค พี่พันยาได้ไหมไม่มียาหรอ นัดทีเดียวหัวตัวละเม็ดเลยพี่
Ace!
โอ้
ขอโทษ ขอของหน่อย
มาพี่ชาย พี่เอาไอวอลไหมเอาเปล่า ไม่ต่อหรอก
ช่วยด้วย
อ้อมหนีรออะไรอ่ะ
ตามมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
First blood.
โอ้โห
Double kill.
ตายชีวิต
Triple kill.
ฮะ พี่เก็บปืนไว้ให้ผมเลย จ้างคนเก็บปืนให้นะ
Look at me go.
ของอยู่นี่
I'm not the old me no more.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ไม่เอาอ่ะเล่นไม่เป็น
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
แกไป เนี่ย เล่นปืนไม่เป็น ไอวอลก็ไม่มี ว้าว โชคดีจัดเลย หลังพี่
First blood. Double kill.
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ย
บนบ้าน
มันอยู่ข้างบน
บนบ้าน บนบ้าน
ไปเลยพี่ ไปเลย
Triple kill.
อุ้ยเรามาเป็นตัวภาระให้นะ ฮะ
Look at me go. I'm not the old me no more.
ผมมาเป็นตัวภาระ
ของอยู่นี่
พี่รอบหน้าเล่นเปล่าพี่รอบหน้าเล่นเปล่า
อุ้ยพี่ผมกอกอดหน่อย
ขอของหน่อย
เสื้อหน่อย
ของอยู่นี่
ขอบคุณครับ
ไป เดี๋ยวผม add พวกพี่ไป
อุ้ย
พวกพี่ไปโอเคไหมเนี่ย
เออติด มั่นใจเหรอ พี่ทำอะไรอะย่องย่องดองดอง เพื่อนตีหนึ่งเพื่อนเพื่อน
First blood.
โอ้ย หลัง ผมไม่รู้ว่ามันอยู่นี่นี่หว่า sorry
Triple kill.
sorry ที่ตาบอด
Look at me go. I'm not the old me no more.
ผมที่ตามไม่ดี sorry
โหล โหลโหล
ครับผม
เดี๋ยวผม
ว่าไงครับ
เดี๋ยวผม add ไปพี่เล่นอีกเปล่า
เล่นฮะ
เล่นทีมเดิมอ่ะ ผม add ไปนะ
ทีมเดิมฮะโอเค
add ไปครับผม
พี่ทำอะไร อุ้ยเฮียแม่ง
First blood.
ทอง อุ้ย
Triple kill.
เอ๊ะ
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.